จับเพศข้างล่างนี้แน่นไหม
นั่นครับ
แน่นใช่ไหมครับแล้วเนื้อตัวเขาแน่นไหม
ตัวเขาแน่นครับ
เนื้อตัวก็แน่นมีความเป็นไปได้สูงครับที่จะเป็นตัวผู้พ่อตีไปที่ 99% เลยอะ
เอา100%เลยดีกว่า
100% เลยใช่ไหมเขามีกิจกรรม พ่อค้า จริงๆปลาที่ฟาร์มของตัวเองก็มีเยอะนะแต่วันนี้ แวะมาช่วยอุดหนุนเขาหน่อยเผื่อได้เจอปลาอะไรที่มันดีๆแล้วก็เอาไปนำเสนอให้กับพี่ๆน้อง FC ได้ ซื้อกันในราคาพิเศษครับ ตอนนี้เข้ามาอยู่ในงานครับมาเจอกับโชว่าหนึ่งตัว นี่โอ้โหแถวนี้ยาวเฟื้อยเลย ถ้าเกิดได้เดี๋ยวเอาไปให้ FC จบกันเป็นโชว่าจากสกายฟิชฟาร์มนะครับหายากมากตอนนี้เพราะในปีนี้ ไม่มีโทไซที่เป็นโชว่าเข้ามานะครับ เผื่อได้ต้องจับฉลากก่อน
ไอ้จอนไปร้านใหญ่ มันมีแค่สร้อย
ที่ใดวันนี้ก็สวยนะครับ โชว่าตัวนี้คนหมายหัวไว้เยอะโชว่าตัวนี้ สังเกตตัวนี้ก็สวย คนหมายหัวเยอะเหมือนกัน ดูว่าทองเบี้ยวหรือเปล่านะครับ ลงชื่อด้วยดีกว่า
โอเคมันบอกลูกน้องมันมา
สวัสดีครับ โอ้ตัวนี้ คนลงชื่อเยอะเหมือนกันแต่ต้องลงบ้างเลย ดูปลาคร่าวๆครับ ที่แน่ เอาตัวนี้กลับไปเพราะตัวนี้ Thaicarp ไม่มีปลาสีนี้นะครับ ปลาก็จะประมาณนี้ครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในงาน เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ปลากลับไปที่ฟาร์มหรือเปล่า สรุป ไม่ได้ปลากลับไปที่ฟาร์ม Thaicarp เลยครับ ปลาที่ไปลงรายชื่อนั้น ก็มีการจับฉลากนะครับท่านใดที่จับฉลากได้ไปก็จะได้สิทธิ์ในการซื้อไปก่อนนะครับปรากฏว่าปลาที่ผมไปลงรายชื่อเขานั้นหมายถึงว่าปลาที่เราสนใจนะครับไม่ได้สักตัวครับแล้วในส่วนของปลาอื่นนั้นก็ยังไม่ชอบใจนะครับก็เลยยังไม่ได้ปลามา นี่ครับที่นี่เขามีอาหารเลี้ยงด้วยนะครับ วันนี้ทานผัดไทยกัน
ยังเดี๋ยวต้อง
ส่วนของปลาที่ถูก ซื้อแล้วนะครับ เริ่มออกมาการเลี้ยงแล้วก็ทำการแพ็คจัดส่ง ครับ พอดีเขามีกิจกรรมเขาแจกปลาฟรีหนึ่งตัวครับ ผมได้คิวเลือกตัวที่หนึ่งไอคนที่หนึ่ง ก็เลือกปลาตัวนี้มาเป็นปลาจัมโบ้โตไซนะครับ สายพันธุ์ซันเก้ตันโจซันเก้ครับ นี่ เราไปอยู่ Thaicarp วันนี้ไม่ได้ซื้อปลาสักตัว ปลาที่แจกฟรีอยู่ตรงนี้ครับ
เอาอันนั้นใส่ถุงเลย
เฮ้ยลงไปในบ่อเลย ในนี้ชอบว่าชอบตัวไหน เลือกดิ
ตัวนี้ครับ
ตัวนั้นของเขาไม่ใช่ของเรา เฮ้ย ของเราอยู่นู่น ในนั้นอ่ะเธอชอบตัวไหน สี่ตัวนั้นอ่ะ
วันนั้นครับ
ตัวไหนครับ ตัวไหน
ผมเปลี่ยนตัวว่าจะเอาตัวนี้ดีกว่า
ชอบไอ้ กินลิน อันตัวกินลิน สำหรับปลาตัวนี้ผมยังไม่ได้จำหน่ายนะครับเดี๋ยวผมจะลองเลี้ยงแล้วก็ถ่ายพัฒนาการให้กับพี่ๆน้องๆ FC ได้ชมไปพร้อมๆกันนะครับ จับเพศข้างล่างนี้แน่นไหม
นั่นครับ
แน่นใช่ไหมครับแล้วเนื้อตัวเขาแน่นไหม
ตัวเขาแน่นครับ
เนื้อตัวก็แน่นมีความเป็นไปได้สูงเขาที่จะเป็นตัวผู้พ่อตีไปที่ 99% เลยอะ
เอา100% เลยดีกว่า
100% เลยใช่ไหม ลองจับดูใหม่ดิคีบสากไหม
สัก
คีบไหว้สากไหม สากใช่ไหมแล้วตัวแน่นๆใช่ไหม
แน่นๆครับ
ใต้ท้องแน่นไหม
ใต้ท้องของเขาแน่น
แล้วรูอวัยวะเพศเขาลองคลำดูดิมันแข็งๆแล้วมันนิ่มๆลองคลำดูใหม่สิครับลองคลำดูจับคลำมันจะมีรู ตรงที่เขาอื้อออกมาตรงนั้นแหละ ลองนิ้วจะแตะดูดิเอาลองโชว์จับดูดิ มันนิ่มหรือมันแข็ง โอ้เมื่อกี้ชัดเลย เห็นละชัดเลยเมื่อกี้เนี่ย ตัวผู้ <laughs> ตัวผู้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองเลี้ยงดูตัวผู้จากซาไกฟิชฟาร์มมันก็เลี้ยงได้และปลาตัวนี้ข้อหางหนามากชัวร์เห็นไหมครับ
อือฮึใช่ครับ
ในส่วนของดำนั้นจะขึ้นมาเป็นแบบไหนเรายังไม่รู้เพราะนี่มันยังเป็นดำฝังอยู่สามารถที่จะเกิดดำแบบเป็นลวดลายได้เลย
ใช่ครับ เพราะว่าตอนที่มันโตแล้วอะครับ
ตอนที่มันโตใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วดำจะขึ้นมาใช่ไหม
อือฮึ
ตรงไหนที่ขึ้นมาจากตรงไหน ชี้ที่ตรงไหน
มัน
โอ้ของแท้เธอนี่ของแท้นะโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนที่มันโตมันจะเป็นยังไง โชว่าคิดว่ามันจะสวยไหม
มันจะสวยมากเลยครับอาจจะเข้างานประกวดได้เลย
<laughs> โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอต้องลงประเภทตัวผู้ใช่ไหมแต่อาจจะนานหน่อยนะ
อือฮึ
ถ้าหน้าพี่พ่อว่าน่าจะมีสัก3 ปีอะ ไหวไหมล่ะ
ไหวอยู่ครับ
3 ปีไหวเหรอ <laughs> 3 ปีเธอก็เป็นหนุ่มแล้ว นอกจากตันโจซันเก้ตัวนี้ครับยังมีสมาชิกอีก3 ตัว เป็นตันโจฮกุ1ตันโจ กินริน1แล้วก็มีซันเก้1ตัวนะครับ ปลา3ตัวนี้ที่เพิ่งมาเติมนะครับเป็นปลา นิไซ
ใช่ครับ
หรือว่าเป็นปลาอายุ2 ปี แต่ตัวนี้คือปลาอายุ1 ปีตัวใหญ่กว่าปลานิไซอีก ใช่ไหมน้องโช
ใช่
ถ้าเป็นปลาแกลนนะครับเป็นปลาตัวเล็ก ก็จะเหมาะกับท่านที่ไม่ได้สนใจว่าปลาจะต้องตัวใหญ่ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ เลี้ยงเล่นสวยงาม มีน้ำมีปลา ทำอะไรครับเช็คเพศเหรอ
ใช่ครับเช็คเพศครับ
<laughs> ไม่ต้องเช็คแล้วครับเนี้ยตัวผู้แน่นอน
ตัวนี้อาจจะเป็นตัวเมียได้ครับ
ตัวผู้เหมือนกันละครับ เช็คดูดิจับดูแน่นไหม
เงินครับ
แน่นนะท้องแน่นใช่ไหม
เอาเงิน
ท้องแน่นตัวเสียจะเป็นตัวผู้ครับ
แต่ถ้าตัวนี้เหรอครับอาจจะเป็นตัวเมียนะครับ
ตัวเล็กมากอ่ะนี่ปลาอายุ2 ปีแล้วต้องโชว์ นี่ปลาอายุ2 ปีนะ
แล้วผมขอลองจับว่าเป็นตัวเมีย
เป็นเขาเรียกว่าเป็น small นิไซ แต่ถ้าปลาทั้งหมดนี้เป็นปลาจากสกายฟิชฟาร์มนะครับ ตันโจนี้ก็ไม่ขี้เหร่นะ
ใช่ครับอันนี้ก็ไม่ขี้เหร่ครับเป็นทองทองครับเป็นทองทอง
ใช่ครับ เขาเรียกว่ากินลินลูกเกดกินลิน วันนี้พามาเที่ยวเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นคลิปสั้นๆแล้วไงเจอกันใน EP ต่อไปนะครับสวัสดีครับ